ไปปู้แหละฮะ
หอมทำไรอ่ะ หอมทำไรอ่ะ
เนี่ยป้อนข้างนอก
หอมทำไรอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
เอามาป้อนข้างนอกเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้
หอมทำไร
เอาเหรอ
หอมทำไรอ่ะ
เนี่ย
หอมทำไร
มันตาหรือตาลูกกว่างมันแตกตัว ไป มันแก้ยากเจ๊เนี่ย นั่นนะไปหมด
อืม อะไรอย่างอ่ะ
หมดแล้วก็ขวา
มมีอ่ะ
นี่นู้นอย่างนี้
หืม คืออย่างละ
แม่แก้
เจียกเฟมเจียก
ที่ว่า
เจ้าใคร
ขอให้ปีตะกี้นักอ่ะล่ะ
เดี๋ยวมาบ้านเขาแล้วก็
เจียกเขาก่อน
แหมันแบมาขวาง
เดี๋ยว
แหมันยังไงหอมแบมาน่ะ
นี่มันนะนี่มันเป็นที่ไหนนั่นน่ะนั่น
แก้วซื้อไปตะกี้ด้วยบอกเดี๋ยวก่อนนะ
เอาน้ำมาขวาง
เอาไปอัน